สวัสดี พ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขุสุคนนะครับผมตอนนี้มาอยู่กับเจ้าโชคนะครับผมเจ้าโชคดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง มาอยู่กับเจ้าโชคดีกับบ่าวต้อยกกอกนะครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้มาอยู่ด้วยแล้วนะครับผมเขาดูเขาบิดขี้คานพ่อแม่พี่น้องนะเขาบิดขี้คานโอ้ยเขาออเซาะนะครับผมทุกวันนี้ อืม เอาดูเขานะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ดูเขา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  เขาบิดขี้คานจังเลยพ่อแม่พี่น้องดูเขาดูเขา เอาแล้ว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  โชคโชค โชคโชค โชคโชคโชค เอ๊ะรู้สึกว่าเขาสั่นๆยังไงไม่รู้ อืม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 เขาทำอะไรของเขาเขาทำอะไรของเขา ออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่ ออกมานี่โชคออกมานี่ โชคโชคโชค โชค เอาให้เขากินน้ำก่อน กินอาหารเอาละเอาละเอาละเอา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 เขาชอบเป็นอย่างนี้พ่อแม่น้องเขาชอบเป็นแบบนี้เอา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  โอ้ยน้อง เอาแล้วเอาแล้วเขาเป็นอะไรของเขาเขาเป็นอะไรของเขานี่เขาเป็นอะไรของเขานี่ เอาแล้วเอาแล้วเขาเป็นอะไรของเขานี่ เขาเป็นอะไรของเขานี่เออ ไม่รู้ก็เป็นอะไรของเขา อาการของเขาแปลกๆพ่อแม่น้องเขาจะมีอาการแบบ ยังไงไม่รู้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว เขาไปแล้วพ่อแม่น้องเขาไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เขาวิ่งกระฉูดแล้ว เอา อืม ฮะ เอาปุ่นปุ่นคุยน้ำเขาโลดครับผมพ่อแม่พี่น้องเด้อ เออ เอานะครับผมพ่อแม่พี่น้องมาอยู่กับเจ้าโชคดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมตอนนี้มาอยู่กับเจ้าโชคดีเขาหิวจัดพ่อแม่พี่น้องเขาหิวจัดมากเลย ดูเขานั่งพับเพียบกินข้าวเขากินข้าวกินอาหารเม็ดพ่อแม่พี่น้อง กินอาหารเม็ดพูดดังไม่ได้นะพ่อแม่พี่น้องพูดดังเดี๋ยวก็ตกใจเขาจะ ไม่กินเลยนะพ่อแม่พี่น้องเขาตกใจเขาจะไม่กินเลยนะข้าวนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม เขาเคี้ยวแล้วเคี้ยวแล้ว อืม ไม่พูดนะครับดูเขากินไปเรื่อยๆดูเขากินไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องนะครับผมดูเขากินไปเรื่อยๆ ดูเขากินไปเรื่อยๆนะพ่อแม่พี่น้องนะกินไปเรื่อยๆ เขากินอร่อยละพ่อแม่พี่น้องเขากินอร่อยละ ดูเขากินไปก่อนเรื่อยๆนะครับถ้าเสียงดังไม่ได้นะถ้าเสียงดังเขาจะหยุดกินทันที กินแบบขมุกขมุมเลยนะพ่อแม่พี่น้องนะโอ้ยเขาหิวจัดพ่อแม่พี่น้องเขาหิวจัด พ่อหนูหิวจัดนะหนูหิวจัดนะวันนี้ เอาละครับเริ่มอิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องเริ่มอิ่มแล้ว เอานะครับถ้าเราเสียงดังเขาจะไม่ได้ครับผมพ่อแม่พี่น้อง ผมบอกเลยนะ เขาเก็บกินนะครับผมถ้าอันไหนหกอันไหนหล่นร่วงเขาจะเก็บกินนะพ่อแม่พี่น้อง เอานะครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ บ่าวต๋อยขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งให้บ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับกดกระดิ่งนะพ่อแม่พี่น้องให้บ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับผมแล้วก็น้องโชค ดีด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ